ครับปัญหาตอนนี้ก็เรื่องหลักๆของเป็นของราคานะครับ คือตลาดของวัวราคาตกต่ำ แล้วก็มันขายยากคือต้นทุนเราสูงครับวัวซื้อมามันราคาแพง แล้วก็ ต้องมาดูแล ค่าน้ำอะไรพวกนี้อีกครับแต่ ราคามันตกต่ำเนาะเราก็ขายไม่ได้ แล้วก็ยิ่งไปตอนนี้คือสมาชิกของเราอะคือหลายๆกลุ่มอะครับจะไปกู้เงินที่ธกสมา แล้วตอนนี้มันก็ครบสัญญาละคือดอกเบี้ยก็ จะมีเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ ทางบริษัทคู่ค้าของเรานะครับ คือตอนนี้ก็เงียบหายไปเลย คือไม่มารับซื้อแม่วัวคืนลูกวัวอีก ก็วัวก็ต้องค้างอยู่ที่เกษตรกร ก็ต้องรับภาระหนี้สินไปอีก
แต่ละรายมีหนี้สินยังไงบ้าง
แต่ละรายก็หนี้สิน ก็เยอะนะครับ คือมันก็แต่ละคนเนาะคือศักยภาพของใครที่ สามารถเลี้ยงได้เยอะได้น้อยก็ตามจำนวนวัวครับ ก็อย่างต่ำก็ตอนนี้ก็ แต่ละคนก็ประมาณก็อย่างต่ำนี้น่าจะสัก300,000นะครับ
อันดับแรกนี่นะก็อยากให้เขาพักกันชำระหนี้ พักกันชำระหนี้ เนาะ อันดับหนึ่งพักกันชำระหนี้ อันดับที่สองถ้ารัฐบาลมีความกรุณาเนาะ อาจจะไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของรัฐบาลก็ลองท่านลองหาช่องทางที่จะช่วยยังไงถ้าสามารถ ทำได้นะ ยกหนี้ให้พวกเราได้มันก็จะดีมาก เพราะว่าถ้าลำพังให้เราเนี่ย ไม่ถึงแม้ว่าพักหนี้ก่อนเนี่ย ก็ยังเป็นภาระกับเราอยู่ เราก็ต้องหาเงินหาทองมาส่งเสียการหาเงินหาทองส่งหนี้เป็น 8-9 แสนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่าน